หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 38 ขึ้นโรงขึ้นศาล เจ้าหน้าที่กรมเมืองฝืนยิ้ม แล้วกล่าวว่า ในคำฟ้องร้องของตระกูลกวอเขียนอย่างชัดแจ้ง คุณชายฟ่านผูกใจอาฆาตต่อเรื่องนั้น จึงก่อการร้ายที่ถนนหนิวหลางยามวิกาล นางหลิวซื่อกล่าวถามฟ่านเสียนว่า ความขัดแย้งบนเหลาสุราสุดท้ายเป็นยังไง ฟ่านเสียนกล่าวเป็นเชิงตำหนิตัวเองว่า ข้าพเจ้าต่อยองครักษ์ของตระกูลกวอจนดั้งจมูกหักไป ท่านไม่เป็นอะไรกระมัง ข้าพเจ้าไม่เป็นไร นางหลิวซื่อทอดถอนใจ หันไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่กรมเมืองว่า ผู้ที่ผูกใจอาฆาตต้องเป็นคนที่เสียเปรียบ เส้าเหย่บ้านเราช่วงชิงได้เปรียบ ไหนเลยผูกใจอาฆาตได้ เจ้าหน้าที่กรมเมืองอ้าปากค้าง ไม่ทราบกล่าวกระไรดี นางหลิวซื่อกรีดนิ้วคราหนึ่ง ในมือเจ้าหน้าที่กรมเมืองก็เพิ่มตั๋วเงินฉบับหนึ่ง สีหน้าของนางหลิวซื่อคืนกลับสู่ความถือดี กล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า พวกเราจะไปยังที่ทำการกรมเมือง แต่ไม่ไปในตอนนี้ ท่านกลับไปบอกต่อใต้เท้าเหมย ว่าเมื่อใดที่คุณชายกั๋วนั่นมาขึ้นศาล คนของบ้านเราจะไปยันกับมันกลางศาล เจ้าหน้าที่กรมเมืองครุ่นคิด นี่ขัดกับกฎหมาย พวกมันมาจับกุมคน ไหนเลยถือตั๋วเงินกลับไปได้ ขณะจะกล่าวกระไร หัวหน้าที่ร่วมทางมาชิงรับคำคราหนึ่ง นำกำลังล่าถอยออกจากตึกตระกูลฟ่าน ตึกตระกูลฟ่านกลับคืนสู่ความสงบ ในห้องโถง นอกจากนางหลิวซื่อกับฟ่านเสียนแล้ว ไม่มีบุคคลอื่น ฟ่านเสียนมองดูนางหลิวซื่อพลางครุ่นคิด หากว่านี่ไม่ใช่ศัตรูของตนเองก็ประเสริฐ ดูจากฝีมือของอีกฝ่ายในวันนี้ มันเกิดความชื่นชมอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าตึกตระกูลฟ่านมีกิจการใหญ่โต แต่ก็ถูกตระกูลกัวโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว บิดาไม่อยู่ในตึก นางหลิวซื่อสามารถรับมือโดยไม่เสียเปรียบ ประเด็นสำคัญคือประวิงเวลาออกไปจะได้จัดการกับเรื่องราว จริงดังคาดหมาย นางหลิวซื่อจิบชาคำหนึ่งแล้วกล่าว ท่านทำเช่นนี้เพื่ออะไร ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า ท่านพ่อต้องการให้ข้าพเจ้าสร้างชื่อในมหานคร ข้าพเจ้าลองนึกดู เห็นว่าแต่งกลอนร่ายกวีไม่มีความหมายอันใด หากว่าสามารถค้าความกับตระกูลขุนนางสังสู้ จะมีชื่อเสียงเร็วกว่าเดิม นี่ย่อมเป็นคำล้อเล่น นางหลิวซื่อกลับไม่พอใจอยู่บ้าง กล่าวว่า ท่านคิดทุบตีก็ทุบตี แต่ยังไม่ต้องเปิดเผยศักดิ์ฐานะหาความยุ่งยากใส่ตัว ฟ่านเสียนกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ข้าพเจ้าคิดระบายโทสะ หากไม่ให้คนที่ถูกทุบตีทราบว่าเป็นการลงมือของข้าพเจ้า จะระบายโทสะได้ยังไง นางหลิวซื่อกวาดมองมันแวบหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาผู้นี้ไม่ทราบเหนือชั้นกว่าบุตรชายตัวเองเท่าใด ถึงแม้ว่าเปลือกนอกมันลงมือเช่นอันธพาล แต่บุคลิกภาพสุขุมหนักแน่น แสดงว่ามันมีแผนอยู่ในใจ ต้องทอดถอนใจคำหนึ่ง ฟ่านเสียนไม่ทราบว่านางคิดอะไร เพียงถามด้วยความอยากรู้ว่า อีเหนียง ครั้งนี้ท่านไฉนช่วยเหลือข้าพเจ้า นางหลิวซื่อเงยหน้าขึ้น คล้ายตื่นเต้นสงสัยที่ชายหนุ่มผู้นี้ไฉนถามตรงๆเช่นนี้ นางขบคิดแล้วกล่าวเสียงอ้อยอิ่งว่า เราแม้แซ่หลิว แต่ก็เป็นคนของตระกูลฟ่าน ฟ่านเสียนจับจ้องมองตานาง ทราบว่าคำพูดของสตรีนางนี้ไม่อาจเชื่อโดยสนิทใจ ยามกระทันหันไม่ทราบสมควรตอบว่ากระไร ในห้องโถงเงียบสงบ จนเข็มตกสักเล่มยังได้ยิน ใต้เท้าเหมยเป็นลูกศิษย์ของบิดาเรา เราส่งคนถือจดหมายไปแล้ว ตอนนี้บิดาท่านสมควรทราบข่าว เชื่อว่าไม่มีเรื่องราวใด อย่างมากชดใช้เงินให้กับพวกมัน นางหลิวซื่อเอ่ยถึงตอนนี้ต้องหลับตาลงด้วยความอ่อนเพลีย จากนั้นกล่าวอีกว่า หลังเที่ยงให้พ่อบ้านเป็นเพื่อนท่านไปยังสำนักที่ว่าการ เมื่อคืนเถิงจือจิงติดตามท่านไป วันนี้ไม่ต้องไปสถานที่ทางการแล้ว ฟ่านเสียนมองดูใบหน้าที่ยังสวยซึ้งของนางหลิวซื่อด้วยความประหลาดใจ ขบคิดไม่เข้าใจว่าสตรีที่มีภูมิหลังทางบ้าน ตัวเองก็มีความรู้ความสามารถ เหตุใดยินยอมแต่งเข้ามาเป็นอนุภรรยาของบิดา พอถึงหลังเที่ยง ตึกตระกูลฟ่านตระเตรียมพร้อมสรรพ ที่สมควรกรุยทางก็กรุยทาง เส้นทางที่ต้องเดินก็แจ้งให้ทราบแล้ว คนที่ส่งไปสอดแนมรายงานว่า กั๋วเป่าคุ้นนอนเปลหามมาถึงศาลแล้ว นางหลิวซื่อค่อยจัดรถม้าจัดสรรผู้คน ห้อมล้อมฟ่านเสียนไปยังสำนักว่าการของมหานคร ฟ่านเสียนนั่งอยู่ในรถม้า ไม่ใส่ใจกับการขึ้นโรงขึ้นศาล มันทุบตีกั๋วเป่าคุ้นเพื่อระบายโทสะ นับตั้งแต่เห็นสายตาที่ฝ่ายตรงข้ามจ้องมองฟ่านเย่อเย่อ มันก็คิดลงมือแล้ว เมื่ออยู่ในงานชุมนุมกวีวังจ้าวจิ้งอ๋อง ฝ่ายตรงข้ามยังกล่าววาจาเหยียดหยาม ยิ่งเพิ่มความตั้งใจลงมือ เพียงแต่ตนเองเพิ่งมาถึงมหานคร กลับเกิดเรื่องราวใหญ่โตเช่นนี้ ไม่ทราบว่าจะยุติศึกยังไง แต่ว่ามันยังคงลงมือทุบตี การทุบตีเป็นวิธีการหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าจะเกิดผลยังไง ฟ่านเสียนที่คิดทุบตีกั๋วเป่าคุ้น มีเหตุผลสามประการ หนึ่ง ต้องการดูว่าบิดามีขุมกำลังอยู่ในแวดวงขุนนางในมหานครสักเท่าใด วันหน้าจะได้เตรียมการ บิดามักปิดบังอำพรางทางด้านนี้ หากว่าถามตรงๆ ยากจะได้รับคำตอบ พร้อมกันนั้นยังเป็นการพิสูจน์คำถามที่ซุกซ่อนอยู่ในจิตใจ สอง เพื่อระบายป้ายสีให้กับตนเอง เมื่อขึ้นโรงขึ้นศาล เท่ากับเกิดภาพลักษณ์ว่าฟ่านเสียนเป็นลูกผู้มากลากดี มีพฤติกรรมเช่นอันธพาล ถึงแม้ว่าบิดาต้องการให้ตนเองสร้างภาพของปัญญาชน แต่ตอนนี้มีชื่ออื้อฉาวถึงเพียงนี้ ในวังอาจเป็นฝ่ายถอนหมั้นเอง ทั้งหมดนี้กระทำเพื่อหญิงสาวที่ถือน่องไก่นางนั้น เหตุผลข้อที่สามรวบรัดยิ่ง กั๋วเป่าคุ้นช่วยให้ทุบตีจริงๆ เมื่อมาถึงศาล ฟ่านเสียนต้องบังเกิดความตื่นตระหนก มองดูฝูงชนที่อยู่นอกราวไม้แดงที่หน้าประตู สร้างความอัดอั้นตันใจยิ่ง ภายใต้การเบิกทางของบ่าวไพร่หลายคนค่อยเบียดเสียดเข้าไปได้ ฟ่านเสียนหยุดยืนบนแผ่นหินที่เย็นเฉียบกลางศาล มองดูผนังหลังโต๊ะไต่สวน ซึ่งวาดรูปดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นจากทะเลบูรพา ยังมีไม้พลองลงทัณฑ์ที่จัดวางอยู่โดยรอบ ต้องโห่ร้องชมเชยในใจ ครุ่นคิดว่าตนเองมาถึงศาลประชาชนของนครปักกิ่งแล้ว เมื่อเหลียวมองดู พบว่าคนในมหานครยังลิงโลดกว่าตนเองอีก ต่างเบียดเสียดเข้ามาอย่างไม่คิดชีวิต คิดจับจองที่นั่งที่ดีกว่านี้ ยังมีอันธพาลอีกหลายคนแทบปีนป่ายขึ้นมานั่งบนราวไม้สีแดงแล้ว ฟ่านเสียนสอบถามแขกชิงเข่อที่บ้านเจิ้งถ่อ ซึ่งนางหลิวซื่อใช้ให้ติดตามตนเองมา เจิ้งเสียนเซิ่งท่านนี้เคยเป็นซื่อเหย่ละแวกแดนเจียงหนัน ดูเหมือนมีสายสัมพันธ์อันดีกับข้าหลวงคนปัจจุบันของมหานคร ดังนั้นนางหลิวซื่อส่งตัวมันมาจึงเหมาะสมที่สุด เจิ้งถ่อยิ้มพลางอธิบายว่า คนในมหานครล้วนขวัญกล้าแข็ง อย่าได้เห็นบางครอบครัวตกยาก ไม่แน่ว่าเป็นญาติห่างๆกับกั๋วกง ดังนั้นไม่มีใครกลัวใคร คราครั้งนี้ครอบครัวขุนนางสั่งสู้ขึ้นโรงขึ้นศาลกับครอบครัวขุนนางซื่อหลาง นับว่าน้อยครั้งจะพบพาน จึงไม่มีผู้ใดยอมพลาด ฟ่านเสียนครุ่นคิด พวกท่านคิดมาชมภาพยนตร์เรื่องใหญ่หรือ ยามนั้นสั่นศีรษะคราหนึ่ง เจิ้งถ่อที่ด้านข้างกล่าวเบาๆว่า เส้าเหย่ ถึงแม้ว่าตอนที่อยู่ในตึกซักซ้อมกันแล้ว แต่เรายังคิดถามเป็นครั้งสุดท้าย ท่านที่แท้ ลงมือหรือไม่ ยามอยู่ต่อหน้าเจิ้งตูฟู่อิน ย่อมไม่อาจยอมรับ แต่ว่าท่านบอกความจริงต่อเรา อีกสักครู่ค่อยมีคำกล่าวได้ ฟ่านเสียนกล่าวอย่างจริงจังว่า เจิ้งเสียนเซิ่ง นี่ไม่กล้าปิดบัง ข้าพเจ้าทุบตีคุณชายก๋ออะไรนั่นจริงๆ เจิ้งถ่อรับฟังจนหัวร่อออกมา ตบไหล่มันเบาๆเป็นเชิงชื่นชม ชั่วครู่ให้หลัง บังเกิดเสียงร้องข่มขู่ ต่อจากนั้นข้าหลวงมหานครเหมยจื้อหลี่ เดินอ้อมออกจากหลังห้องโถง ทรุดนั่งลงอย่างผ่าเผย ต่อจากนั้นปรากฏมู่ไหนอีตนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อน ถูกผู้คนเข็นออกมาจากตึกหลัง ที่ด้านหลังติดตามด้วยจวงซื่อผู้หนึ่งกำลังโบกพัดจีบเบาๆ ฟ่านเสียนมองดูมัมมี่ตนนั้นต้องฝืดยิ้มออกมา ตนเองไหนเลยลงมือหนักหน่วงถึงเพียงนั้น ตึกตระกูลก๋อกลับเดินหมากเรียกคะแนนสงสารถึงเพียงนี้ มู่ไหนอีตนนี้ย่อมเป็นก๋อเป่าคุ้นคุณชายก๋อ ยามนี้มันปวดเมื่อยไปทั่วร่าง โดยเฉพาะบริเวณดั้งจมูก ยังเจ็บปวดไม่คลาย หมอที่ทำการรักษาไม่สามารถบรรเทาอาการปวดอันใด มันหาทราบไม่ว่าหมัดสุดท้ายของฟ่านเสียนแผ่พุ่งพลังเข้าไป พลังลมปราณภายในกายของฟ่านเสียน ยังเป็นลมปราณอันกราดเกรี้ยว ให้เวลาอันเจ็บปวดแก่ผู้คนเป็นพิเศษ ป๋อเป่าคุนเห็นฟ่านเสียนยืนอยู่ในศาลราวกับไม่มีเรื่องราวใด ดวงตาหลังผ้าพันแผลจึงทอแววดุร้าย คล้ายกับจะกัดกินผู้คน ฟ่านเสียนแสร้งเป็นมองไม่เห็น กระซิบถามว่าจวงซื่อที่โบกพัดจีบนั้นเป็นใคร เจิ้งถ่อบอกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นจวงซื่อที่มีชื่อเสียงที่สุดในมหานคร เรียกว่าซ่งซือเหยิน เพียงว่าความให้คนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ จนได้ฉายานามว่าปากพารวย เหมยจื่อลี่นั่งอยู่ที่สูง หยิบไม้ตบโต๊ะเป็นเสียงอันดัง สรรพเสียงภายในศาลก็เงียบสงบลง ที่เบื้องล่างเป็นใคร เหมยจื่อลี่กล่าวช้าๆ มันได้รับแจ้งจากทั้งสองฝ่ายแล้ว แต่เปลือกนอกต้องดำเนินการตามขั้นตอน ไม่ว่าพวกท่านเป็นใคร เมื่ออยู่ในศาลต้องเชื่อฟังเรา ผู้ฟ้องร้องและผู้ถูกฟ้องแจ้งชื่อตนเอง ซ่งซือเหยินยังยื่นคำฟ้องร้องขึ้นไป เหมยจื่อลี่แสร้งเป็นอ่านดู แล้วส่งต่อให้เจิ้งถ่อ ให้ฟ่านเสียนอ่านดูรอบหนึ่ง ฟ่านเสียนพบว่าตรงกับที่ตนเองคาดการณ์ไว้ จึงผงกศีรษะรับและส่งคืนไป ซ่งซือเหยินพลันประสานมือกล่าวเสียงเย็นชาว่า เซี่ยเซิ่งไม่เข้าใจ ฟ่านเสียนคุณชายฟ่านขึ้นศาล ไฉนยังยืนอยู่อย่างโอหัง ทั้งไม่คำนับไม่คุกเข่า จริยะความประพฤติเช่นนี้ แสดงว่าเมื่อคืนก่อการร้ายจริงๆ ฟ่านเสียนมองดูจวงซื่อผู้นี้ กล่าวอย่างสงสัยใจว่า ขึ้นศาลต้องคุกเข่าหรือ มันเล่าเรียนหนังสือที่คฤหาสน์ป๋อเจี๋ย ล่วงรู้ตัวบทกฎหมายของรัฐชิ่ง ย่อมเข้าใจในกฎเกณฑ์ คำถามนี้เพียงจงใจถาม ซ่งซือเหยินขมวดคิ้ว กล่าวว่า ย่อมแน่นอน หรือท่านไม่เคารพต่อราชสำนักด้วย ฟ่านเสียนหัวร่อพลางกล่าวว่า อย่างนั้นซ่งเซียนเซิ่งไฉนไม่คุกเข่า ซ่งซือเหยินคาดเดาว่า ฝ่ายตรงข้ามเป็นถุงฟางข้าวใบหนึ่ง จึงกล่าวเสียงกระด้างว่า เรามีชื่อเสียงติดตัว พบขุนนางไม่ต้องคุกเข่า นี่เป็นกฎของราชสำนัก ฟ่านเสียนประสานมือต่อเหมยจื่อลี่กล่าวว่า เสวี่ยเซิ่งคำนับเหล่าซือ ไม่ทราบว่าเสวี่ยเซิ่งต้องคุกเข่าหรือไม่ ซ่งซือเหยินพอฟังคำเรียกหาตัวเองของมัน ก็ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามมีชื่อเสียงติดตัว แต่ว่าก่อนหน้านี้ตึกตระกูลก๋อตรวจสอบดูแล้ว ไม่พบว่าฟ่านเสียนผู้นี้เคยเข้าสอบแข่งขัน จึงตบพัดจีบในมือถามว่า ขอถามคุณชายฟ่าน ท่านเคยเข้าสอบเมื่อปีใด ฟ่านเสียนตอบด้วยมารยาทอันดีว่า เข้าสอบที่เมืองต้านโจวเมื่อ2 ปีก่อน นี่เป็นเรื่องที่พระกำกับดูแลทักษิณส่งคนไปจัดการก่อนที่มันจะเข้าสู่มหานคร แต่ว่ามันหาทราบเรื่องไม่ จวบกระทั่งวันนี้ต้องขึ้นศาล ค่อยทราบว่าตนเองมีศักดิ์ฐานะเป็นซิ่วไฉ เรื่องคุกเข่าหรือไม่คุกเข่าเป็นอันว่ามีข้อยุติ จากนั้นเริ่มฟ้องร้องและแก้ต่างกัน กัวเป่าคุ้นยืนกรานว่าผู้ที่ทุบตีทำร้ายตนเองเป็นฟ่านเสียนกับองครักษ์ในตึกตระกูลฟ่าน ส่วนเจิ้งถ่อยืนยันว่าเมื่อวานฟ่านเสียนอยู่บ้าน บ่าวไพร่ทั้งหลายเป็นพยานได้ การโต้เถียงทวีความรุนแรงขึ้น ฝูงชนที่มุงดูอยู่นอกศาลก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์กัน มีคนเชื่อฟ่านเสียนมากกว่า เห็นว่าคุณชายรูปงามเช่นนี้ ไหนเลยลงมือด้วยอำมหิตได้ ส่วนคุณชายก๋อนั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อน ถูกทุบตีถึงเพียงนี้ มองดูก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีอันใด เหมยจื่อลี่เห็นที่เบื้องล่างเกิดการโต้เถียงกันไม่หยุดหย่อน สร้างความขุ่นข้องรำคาญ โบกมือให้ทั้งหมดสงบสุ้มเสียงลง ซ่งซือเหยินเห็นใต้เท้าข้าหลวงฟังความอยู่ครึ่งค่อนวัน ยังไม่ยอมเปิดปาก ไม่แน่ว่าเอนเอียงไปทางตระกูลฟ่าน จึงกล่าวเป็นเชิงรุกว่า ขอถามใต้เท้า ตอนนี้คนร้ายอยู่ในศาลแล้ว เหตุใดใต้เท้าไม่สั่งให้จับกุมคน เจิ้งถ่อยิ้มพลางกล่าวว่า ซ่งเซียนเซิงออกจะด่วนสรุปไป เมื่อคืนคุณชายก๋อถูกลอบทำร้าย ในคำฟ้องร้องเขียนว่าถูกคนใช้กระสอบป่านคลุมศีรษะ แล้วค่อยถูกทุบตี อย่างนั้นจะเห็นโฉมหน้าคนร้ายได้ยังไง ไฉนเจาะจงว่าเป็นการลงมือของคุณชายฟ่าน ซ่งซือเหยินกล่าวว่า เพราะว่าได้ยินเสียงของคุณชายฟ่าน มิหนำซ้ำ ตอนนั้นคุณชายฟ่านยอมรับแล้ว ตอนนี้ไฉนไม่ยอมรับ มันใช้สายตาที่เย้ยหยันมองดูฟ่านเสียน กล่าวย้ำว่า ลูกผู้ชายชาตรี กระทั่งกำลังขวัญเพียงนี้ยังไม่มีหรือ ฟ่านเสียนทราบว่าฝ่ายตรงข้ามกล่าวกระตุ้นตนเอง สีหน้ายังคงเรียบเฉย ได้ยินเจิ้งถ่อหัวร่อพลางกล่าวว่า สุ้มเสียง เราศึกษาตัวบทกฎหมายของรัฐชิ่ง ยังไม่เคยได้ยินว่ามีคดีรายใดอาศัยสุ้มเสียงกำหนดบทลงโทษ ซ่งซือเหยินกล่าวอย่างเยือกเย็นไม่ลนลานว่า หากว่าสุ้มเสียงไม่สามารถยืนยันศักดิ์ฐานะของคุณชายฟ่าน ท่านทั้งหลายลองดูบทกวีนี้ พลางล้วงกระดาษออกมาแผ่นหนึ่งจากในแขนเสื้อ ท่องกวีเติ้งเกาบทนั้นออกมา เหมยจื่อลี่รับฟังจนร้องชมเชยว่า บทกวีที่ดี จากนั้นค่อยนึกออกว่าอยู่ในศาล หาได้อยู่ในห้องหนังสือไม่ จึงส่งเสียงกระแอมให้ซ่งซือเหยินส่งบทกวีนั้นขึ้นมา หลังจากอ่านดูแล้วจึงกล่าว บทกวีนี้เป็นผลงานของผู้ใด เกี่ยวข้องอันใดกับคดีรายนี้ ซ่งซือเหยินกล่าวว่า บทกวีนี้เป็นคุณชายฟ่านแต่งในงานชุมนุมกวีวังเจ้าจิ้งอ๋องเมื่อวาน พอตกกลางคืนคุณชายฟ่านทำร้ายคุณชายกัวกลางถนน เคยเอื้อนบทกวีนี้ออกมา ทั้งประกาศว่าจะให้คุณชายกัวรับความเจ็บปวดดู เหมยจื่อลี่ใจหายวาบ มองดูชายหนุ่มที่แย้มยิ้มอย่างเฉิดฉันอยู่กลางศาล นึกไม่ถึงว่าคนของตระกูลฟ่านสามารถแต่งบทกวีเช่นนี้ พอฟังซ่งซือเหยินกล่าวจบความ ยิ่งปวดเศียรเวียนเกล้ากว่าเดิม เห็นว่าท่านทุบตีคนก็ทุบตี ไฉนยังเอื้อนบทกวีทิ้งพิรุธไว้ เจิ้งถ่อเคยทำงานกับเหมยจื่อลี่ระยะเวลาหนึ่ง ย่อมทราบว่านายเก่าผู้นี้หวั่นวิตกอันใด จึงกล่าว น่าหัวร่อ ในงานชุมนุมกวีย่อมมีปัญญาชนมากหน้าหลายตา คุณชายฟ่านพอเอื้อนกวีบทนี้ออกมา ย่อมมีคนคัดลอกไป หากบอกว่ามีคนรู้จักบทกวีนี้ก็ไม่น่าประหลาด ประการสำคัญ มันกวาดมองซ่งซือเหยียนอย่างเย็นชา ยิ้มเย้ยหยันว่า หรือว่าคุณชายฟ่านเสียสติไป กลางวันเอื้อนเอ่ยบทกวี กลางคืนก็ทุบตีคน มิหนำซ้ำ ทางหนึ่งทุบตี ทางหนึ่งเอื้อนกวี ต่อให้เป็นตัวโง่งมก็ไม่โง่เขลาถึงเพียงนี้ นี่แสดงว่ามีคนเพาะความแค้นกับคุณชายก๋อ ทั้งทราบว่าคุณชายฟ่านกับคุณชายก๋อมีเรื่องบาดหมางบนเหลาสุรา จึงจงใจชี้นำให้คุณชายก๋อเข้าใจว่าคนร้ายคือคุณชายฟ่าน วาจาประดานี้กลับมีเหตุผล กั๋วเป่าคุ้นที่นั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนอดด่าทอมิได้ ว่า อย่าได้กล่าวถูไถ ลูกชู้ผู้นี้ถืออำนาจตระกูลฟ่าน ไม่เห็นกฎหมายอยู่ในสายตา จึงอุกอาจสามหาวถึงเพียงนี้ เจิ้งถ่อพอฟังคำลูกชู้ก็หน้าเคร่งเครียดลง เห็นว่าเซ่าเหย่ทุบตีฝ่ายตรงข้ามจนนั่งเก้าอี้ล้อเลื่อน เป็นการกระทำที่ชาญฉลาดนัก ยามนั้นกล่าวว่า คุณชายกั๋วรั้งตำแหน่งเพี้ยนจ้วนในวัง ยังคงระวังการพูดการจา จะยังไงท่านเป็นคนใกล้ชิดกับไท่จื่อ หากสร้างความเสื่อมเสียแก่ในวังมิใช่เรื่องดี คำพูดนี้ ทางหนึ่งเหน็บแนมกั๋วเป่าคุ้น อีกทางหนึ่งกล่าวเป็นนัยว่า หากถืออำนาจบาตรใหญ่ ตระกูลฟ่านสู้ตระกูลกั๋วซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับตระกูลกั๋วไม่ได้ จริงดังที่ว่า ฝูงชนที่นอกราวไม้แดงพากันสนับสนุน ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าฟ่านเสียนไร้ความผิด ฟ่านเสียนนึกเลื่อมใสต่อเจิ้งถ่อ การเตรียมการของตนเองเมื่อคืนล้วนถูกเจิ้งถ่อนำไปใช้ประโยชน์ แต่กล่าวไปน่าประหลาดนัก ซ่งซือเหยินคล้ายไม่ร้อนรุ่มดุจเดียวกับกั๋วเป่าคุ้น เพียงกล่าวว่า ใต้เท้าฟู่อินคุณชายบ้านเรารับบาดเจ็บ ไม่ทราบล่าถอยไปพักผ่อนก่อนได้หรือไม่ เหมยจือลี่ผงกศีรษะรับ ให้เจ้าหน้าที่ชักนำบ่าวไพร่เข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนนำกั๋วเป่าคุ้นไปยังด้านหลัง จากนั้นซ่งซือเหยินค่อยหันหน้ามาทางฟ่านเสียนกับเจิ้งถ่อ แสดงความเคารพแล้วกล่าว เช่นนี้เป็นว่าคุณชายฟ่านไม่ยอมรับว่าทุบตีคนแล้ว เจิ้งถ่อกับฟ่านเสียนยิ้มออกมา หาตอบคำไม่ แม้แต่เหมยจือลี่ก็เรียกตัวซ่งซือเหยินมาที่เบื้องหน้า กล่าวเบาๆว่า วันนี้ยุติเพียงแค่นี้เถอะ ซ่งซือเหยินประสานมือกล่าวว่า คุณชายกั๋วเป็นเพียงจ้วนในวัง กลับถูกทุบตีกลางถนน เป็นเรื่องใหญ่ถึงเพียงไหน ไหนเลยปิดคดีอย่างลวกๆได้ เหมยจือลี่บังเกิดโทสะกล่าวว่า เราไม่ได้บอกว่าปิดคดี เพียงคิดเลื่อนไปไต่สวนใหม่ ตระกูลกั๋วท่านบอกว่าถูกทุบตี สมควรแสดงพยานหลักฐานออกมา นับตั้งแต่โบราณกาล ตรากฎไว้ว่าการไต่สวนไม่ลงทัณฑ์ทรมาน ต่อให้ฟ่านเสียนไม่ใช่บัณฑิตซิ่วไฉ เมื่ออยู่ในมหานครก็ไม่อาจลงทัณฑ์ต่อมัน มิคาดซ่งซือเหยินหันมาถามว่า เมื่อคืนคุณชายฟ่านอยู่ในตึกตลอดเวลาอย่างนั้นหรือ เจิ้งถ่อตอบว่า ถูกแล้ว บ่าวไพร่ในบ้านสามารถเป็นพยาน ซ่งซือเหยินแค่นหัวร่อกล่าวว่า เบิกตัวพยานมาขึ้นศาล เหยจื่อลี่ค่อยทราบว่าคดีมีความเปลี่ยนแปลง จึงผงกศีรษะรับ เห็นว่าคนของตระกูลก๋อนำผู้คนหลายคนเข้ามาในศาล คนเหล่านี้แต่งกายผิดแผก ยึดอาชีพที่แตกต่าง มีทั้งคนขายขนมบัวลอย คนเคาะเกราะบอกโมงยาม คนแบกเกี้ยวข้างถนน ถึงกับมีนางบังเงานางหนึ่ง เจิ้งถ่อขมวดคิ้ว พบว่าไม่ถูกต้อง ผู้คนที่มุงดูก็หันไปสอบถามกันเองว่าทำอะไร ทำอะไร